สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาดูกันว่าเนื้อคู่อยู่หนใดคะ เนื้อคู่ของคุณมาหรือยัง คนที่เข้ามาเนี้ยใช่คู่ไหม คู่แบบไหน คู่มีหลายแบบมาก คู่แท้ คู่สร้าง คู่สม คู่เวร คู่กรรม เขาเป็นคู่แบบไหนนะจ๊ะ มากันที่ธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู เรามาดูชีวิตโดยรวมๆของคุณก่อนว่าชีวิตโดยรวมๆของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและดวงทั่วๆไปนะคะ เน้นย้ำว่าดวงทั่วๆไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคนที่อยู่ไม่ได้อยู่ในประเด็นนี้หรือไม่ถูกจริตก็ ก็ข้ามไปก็ได้นะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะ เรามาดูกันว่าชีวิตคุณนะตอนนี้เป็นยังไง และเนื้อคู่ที่มาที่คุย หรืออาจจะบางคนอาจจะมีคนคุยอยู่แล้วล่ะ แต่คนที่คุยเนี่ยใช่เนื้อคู่คุณหรือเปล่านะจ๊ะ มาไฟ ไฟได้แก่เมษ สิงห์ธนู ขอพลังงานหลัก เซ็งมากเหนื่อยหน่อย เบื่อ เบื่อไปหมดทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่าง เซฟดาบ โอ้โห รอบข้างทำให้คุณไม่มีความสุขสักเท่าไหร่นะคะ สังคมรอบข้าง คนรอบข้าง เอาพลังงานที่ไม่ดีมาให้คุณ อาจจะเกิดความกดดัน อ่า คิดเยอะคิดมากหน่อย น้อยใจ น้อยใจกับอะไรจ๊ะ เจ็ดถ้วย The Wheel of Fortune ไพ่ของจักรวาลค่ะ สามดาบ และ ห้าไม้เท้า โอ้ ชีวิตยังทะเลาะกับตัวเองไม่เสร็จเลยนะจ๊ะ อาจจะเป็นความรู้สึกของคนที่ เดี๋ยวนะ ขออาจารย์ อาจารย์อัดคลิปนอกสถานที่วันนี้นะคะ อ่ะ ไพ่ใบแรก ไฟเมษสิงห์ธนูเนื้อคู่อยู่หนใดมาหรือยัง ที่ใช่ ที่มาเนี่ยใช่หรือเปล่า คู่แบบไหนนะจ๊ะ แล้วจะมาแบบไหนถ้ามา ไพ่ใบแรกของคุณสี่ถ้วยค่ะ นั่งนิ่งๆ เซ็งเป็ดมากเลย กับชีวิต ช่วงนี้ดูสึกเนาะเหนื่อยหน่อย ไม่อยากรับรู้ ไม่อยากได้ใยดี มันอาจจะเป็นแค่สักระยะหนึ่ง สักพักหนึ่ง ที่คุณรู้สึกว่าไม่อยากได้ใยดี ไม่อยากใครหยิบยื่นอะไรมาให้ หรือใครหยิบยื่น น้ำใจไมตรี ความรู้สึกก็ไม่ได้อยากได้ ตอนนี้ไม่ได้อยากได้ใยดีอะไรเลย บางทีมีคนมาจีบด้วยนะ มีคนมาจีบ มีคนเข้ามา แต่ก็ไม่เอา เพิกเฉยต่อการที่คนจะเข้ามาก็ไม่ได้อยากสานสัมพันธ์ ก็ไม่ได้อยากคุยด้วย รำคาญไว้เฮ้ย อะไรอย่างเงี้ย เซ็ง <laughs> อารมณ์ประมาณเหมือนแบบ คนที่รักก็ไม่มาย คนที่เรารักก็ทำให้เราช้ำใจ ทำให้เราเครียด ทำให้เราเสียใจ ทำให้เรากดดัน แต่คนที่ไม่รักก็ทักฉันจัง อะไรอย่างเงี้ย อารมณ์ประมาณเบื่อ เบื่อ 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 อดีตที่ผ่านมี มี อดีตที่ผ่านมา มีความรักอยู่นะไฟ King of Cup ถือใครอยู่ในมือ มีใจที่มีรักที่อยู่ในใจเออมันเก็บไว้อย่างนั้นแหละเก็บกอดไว้อย่างนั้นแหละก็รักเขาอาจารย์แต่ว่าก็ไม่ได้ทำอะไรกับความรักความสัมพันธ์ถ้าความสัมพันธ์นั้นทำให้คุณคิดเยอะคิดมากดิ่งและดาวคุณอาจจะมองความสัมพันธ์ที่มันจับต้องไม่ได้เลยอ่ะ เบื่อแล้วก็ความฝันจินตนาการการคิดไปเองคิดว่าเขารักเราคิดว่าเขาชอบเราคิดว่าเราจะมีความสุขร่วมกันถ้าเราไปกันได้เดแต่มันมันไม่ใช่ สุดท้ายแล้วคุณจับต้องสิ่งเหล่านั้นไม่ได้เลยมันทำให้คุณเครียดบางคนมาจากความเครียดความเสียใจความน้อยใจกังวลใจ หรือคุณอาจจะเข้าไปอยู่ในความรักที่ ไปรักเขาแต่เขาไม่รักหรือเขารักแต่เขารักคุณน้อยกว่าที่คุณรักเขาก็ได้เหมือนกันนะจ๊ะ บางทีคุณกำลังมองหากำลังมองหาสิ่งใหม่ๆสำหรับชีวิตมองหาความสุขสำหรับชีวิตอยู่ค่ะบางทีใจคุณก็ตีกันนะว่า ในใจของคุณในความรู้สึกของคุณน่ะก็คิดอยู่เหมือนกันว่าชีวิตฉันต้องการอะไรต้องการความรักมีความรักเข้ามาแล้วแต่ความรักนั้นมันไม่โอเคอ่ะเหมือนเรารักเขาแต่เขาไม่รักเราหรือเรารักเขาแต่มันพัฒนาไม่ได้เรารักเขาแต่เขาไม่เลือกเราอะไรอย่างเงี้ยมันมันทำให้อารมณ์ของคุณดิ่งดาวแล้วก็นอยอ่ะช่วงนี้คิดมากนอย แต่พยายามจะมองไปข้างหน้าค่ะพยายามที่จะ พยายามที่จะไปข้างหน้ากับชีวิตแต่มันยังไปได้ไม่สุดทางแค่นั้นเอง มันเหมือนชีวันเก่าๆความรู้สึกเก่าๆอารมณ์เก่าๆ บางทีช่วงนี้อารมณ์ของคุณเปราะบางมันเป็นวันนั้นของเดือนไหมหรือบางคนอาจจะมีอายุมากแล้วอาจจะบางคนนะคะถ้าเกิดอายุมากๆขึ้นน่ะมันมีนะ มันมีลักษณะของคนที่พออายุมากเราคิดเยอะคิดมากขี้น้อยใจขี้งอนเอาแต่ใจเขาบอกว่าคนที่ยิ่งอายุเยอะก็จะมีความคิดเหมือนเด็กๆตอนเด็กๆเราไม่ค่อยมีเหตุผลใช่ปะเราก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกแต่เราก็เอาแต่ใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยพอโตขึ้นเรามีความคิด แล้วพอแก่ลงพออายุมากขึ้นเราจะมีความรู้สึกเหมือนกลับไปอยู่เป็นเด็กอีกครั้งอืม ก็ มันทำให้คุณนอยอ่ะมันดิ่งมันดาว แล้วยิ่งคนรอบข้างสถานการณ์รอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นจริงๆคุณอาจจะเหนื่อยกับครอบครัวเหนื่อยกับงานการเหนื่อยกับภาระที่ต้องแบกรับเหนื่อยกับชีวิตมากเกินไปมันเลยทำให้ชีวิตคุณรู้สึก เบื่อจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเอ่อจะหาความสุขได้จากตรงไหนเนี่ย ความสุขหาได้จากใจเรานี่แหละค่ะค้นหาตัวเองก่อนว่าชีวิตของคุณต้องการอะไรแต่มันถามว่าชีวิตของคนเรามีความต้องการทุกคนรู้ความต้องการของตัวเองแต่ความต้องการความอยากได้แล้วไม่ได้จะเป็นทุกข์ไหมถ้าความต้องการความอยากได้แล้วมันเป็นทุกข์คุณต้องปลดปล่อยความต้องการนั้นออกไป ไม่มีอะไรที่ชีวิตทุกคนจะจะได้ทุกอย่างอย่างที่เองต้องการอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอะไรที่ปล่อยได้ปล่อยวางได้วางค่ะแล้วก็ไปข้างหน้าถ้าอยู่ตรงนี้แล้วมันไม่ work ก็ไปข้างหน้าข้างหน้าอาจจะมีเรื่องราวดีๆอาจจะมีสิ่งดีๆรอคุณอยู่อย่ากักขังตัวเองอยู่ในความทรงจำไม่กล้าเกิดไม่กล้าการเริ่มต้นใหม่ไม่กล้าคุยกับใครใหม่ๆไม่ถูกใจก็ไม่คุยไม่อยากสนใจอะไรอย่างเงี้ยลองหาตัวเองดูก่อนค้นหาตัวเองดูว่าในชีวิตของคุณคุณต้องการอะไรความสุขของคุณอยู่ตรงไหนและให้คุณทำในสิ่งนั้นๆแล้วคุณจะมีความสุขนะจ๊ะอืม ไฟกำลังฝันถึงอะไรอยู่จ๊ะคุณกำลังวาดฝันถึงอะไรอยู่มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณฝันอยู่แล้วคุณก็อยากจะบางทีบางบางอย่างนะคุณคิดไว้คุณคิดไว้คุณแพลนไว้แต่คุณยังไม่ได้ลงมือทำได้แต่วาดหวังได้แต่วางแผนยังไม่ได้ลงมือทำเป็นจริงๆจังๆเลยมันอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่คุณจะทำยังไม่ได้ยากลำบากขนาดนั้นยังไม่ได้พร้อมจะลุยยังไม่ได้พร้อมจะจะเสียสละตัวเองขนาดนั้นก็เป็นไปได้เหมือนกันชีวิตของคุณห้าห้าไม้เท้าเนี่ยบางทีก็ เขาเรียกว่าอะไรตีกับตัวเองยังไม่เสร็จเลยตีกับความรู้สึกความต้องการของตัวเองยังไม่เสร็จเลยเพราะว่าชีวิตฉันเนี่ยมันต้องการอะไรกันแน่บางทีคุณก็อาจจะบางคนอาจจะบอกว่าอยากให้คนที่รักมีความสุขแต่มันทำไม่ได้หมดทุกคนหรอกคุณจะให้ทุกๆคนมีความสุขแต่คุณเองไม่ได้มีความสุขเลยมันเป็นไปไม่ได้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็หาจุดยืนให้ตัวเองก่อนหาจุดยืนหาความต้องการของตัวเองก่อนแล้วถามตัวเองว่าอะไรคือความสุขของคุณอะไรที่ทำได้ทำอะไรที่ทำไม่ได้ปล่อยวางไปแค่นั้นคุณก็มีความสุขได้นะคะโอเคไหม อืม เหมือนกำลังมองอยู่ว่าเมื่อไหร่น้อยสิ่งที่เราทุกข์กายทุกข์ใจเหมือนคุณรู้สึกว่า ชีวิตคุณไม่ค่อยมีความสุข ชีวิตคุณมีแต่ความยากลำบากชีวิตคุณมีแต่เรื่องราวอะไรเยอะแยะมากมายที่เข้ามามันเหมือนมันเหมือนมีความสุขชั่วเดี่ยวชั่วดาวแต่ไม่ได้เป็นความสุขที่ยั่งยืนและถาวรเลยเออมันมันทุกข์อะมากกว่าสุขด้วยซ้ำถามว่าเพราะอะไรคุณอาจจะเซนซิทีฟมากเกินไปอะ คุณอาจจะบางคนบางคนก็ไม่จำเป็นต้องคิดทุกเรื่องคิดทุกอย่างแคร์ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณไปเอา ไปเอาความต้องการไปเอาความรู้สึกของคนอื่นมาแคร์มากเกินไปทำให้คุณขาดความสุขนะคะการแคร์คนก็ตามแคร์คนแคร์คนที่เขารักเราแคร์คนที่เราควรแคร์เราจะไปแคร์คนทั้งโลกใบนี้มันเป็นไปไม่ได้นะจ๊ะโอเคไหมอ่านี่คือพลังงานของคุณ ไปกันที่ เนื้อคู่ค่ะเนื้อคู่อยู่หนใดเนื้อคู่มายังคู่แบบไหนหรอ อ่ามาดูกันสิ มาดูเนื้อคู่คุณกันเนื้อคู่มาหรือยังคะ จะมาจากไหนคะ คู่แบบไหนคะ ไฟเมษสิงห์ธนู เนื้อคู่ รอไปเถอะ <laughs> ไพ่บอกรอก่อน นะจ๊ะ อืมเนื้อคู่มาหรือยังเนื้อคู่อยู่หนใด The Empress โอ้ช่วงนี้วุ่นวายใจมากๆเลย ชีวิตไปเรื่อยๆนะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ของการไปทำบุญคุณเป็นคนใจบุญนะ คุณเป็นคนใจบุญคุณคุณค่อนข้างจะเป็นคนแคร์ความรู้สึกของคนอื่นมากกว่าความสุขของตัวเองด้วยซ้ำบางครั้ง The Moon เนื้อคู่อยู่หนใด ยังมองไม่เห็นเลยอะเนื้อคู่คุณอะจริงๆนะมันมีแต่ความรักที่มันมีแต่ความรักและความต้องการที่คุณปิดบังซ่อนเร้นไว้ในใจมันมีบางอย่างที่คุณรักแต่คุณปิดบังหรือการคบใครกับใครสักคนน่ะมันยังเป็นความลับอยู่เลยยังการยังเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาไม่ได้เลยยังเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มี ไม่มีทิศทางในความสัมพันธ์ไม่มีความชัดเจนในความสัมพันธ์ มันมีความเหงาเป็นเจ้าเรือนมีความต้องการแต่มันยังไม่ได้ อืมมาหรือยังอ่ะ ความสุขของคุณน่าจะอยู่กับเพื่อนไหมอยู่กับเพื่อนอยู่กับสังคม มากกว่าการที่คุณจะมีใครเหมือนเขาเรียกอาภัพรักไหมคนที่มีเสน่ห์ที่บอกอาจารย์อาภัพรักอะไรหนูมีคนมาจีบเยอะแยะคนมีเสน่ห์คนเข้าหาเยอะแต่พอจะเอาจริงๆสักคนนะได้ได้หรือยังสักคนหนึ่ง มันยังไม่ได้เพราะเรายังไม่ได้เลือกเพราะว่ามันไม่ใช่สเปคเพราะมันไม่ใช่แนวเราอะไรอย่างนี้ก็ได้ นะคะ เนื้อคู่อยู่หนใดเหรอ มาหรือยัง ถ้ายังไม่มาจะมาจากไหนล่ะจะมาจากไหน ถ้ายังไม่มาจะมาจากไหน อืม เนื้อคู่มาแล้วค่ะ แต่มันมาแล้วเป็นของคนอื่นไปแล้ว มันเป็นเนื้อคู่ของคนอื่นเมื่อก่อนคุณเคยอาจจะเป็นคู่กับเขามาก่อนเคยเป็นคู่เคยอยู่ร่วมกันเคยสังฆกรรมร่วมกันเคยรักกันเคยผูกพันกันเคยมีความมั่นคงให้ต่อกันแต่มันได้หลุดลอยไปแล้วเขาเป็นของคนอื่น แล้วหรือเปล่า นี่แหละคู่ของคุณแต่มันเป็นคู่กรรมนะ คนที่เข้าคนที่เป็นเนื้อคู่อาจจะเป็นราศีมีน ราศีมีนราศีมังกร น้ำกรกฎมีนพฤศจิก ช่วงนี้เนื้อคู่ของคุณเองเนี่ย มันเป็นคู่ของคนอื่นไปแล้วสิแต่เรายังฝัก ฝักใฝ่ยังหลงไหลยังต้องการยังอยากได้ยังมีความรู้สึกถึงเราอยากหลุดพ้นออกมาจากตรงนี้เหมือนกัน มันเหมือนมีอะไรไม่รู้ดึงดูดให้เราให้เรายังอยู่ตรงนี้ให้เราต้องทุกข์แบบนี้ให้เราต้องทรมานแบบนี้ เนื้อคู่ของคุณมาแล้วค่ะแต่เป็นของคนอื่นไปแล้วค่ะเขาไม่ใช่คู่แท้เขาเป็นแค่มาให้เรารักแต่ไม่ได้มาให้เราครอบครองมาให้เราต้องทุกข์กายทุกข์ใจมากกว่าอืม อืม คนที่เป็นเนื้อคู่อาจจะราศีสิงห์ค่ะ ราศีเมษค่ะ มาแล้วไปแล้ว ใช่ ราศีกรกฎรักทางไกล รักที่มีความแตกต่าง รักที่มีคนบางคนมีเจ้าของแล้ว เขาเป็นคู่จริงๆนะ คู่เวรคู่กรรม คู่ที่เราไม่สามารถที่จะครอบครองเขาได้ ได้เกิดมารัก เราอาจจะเคยครอบครอง แต่ตอนนี้เราไม่ได้ครอบครองแล้ว เกิดมาเพื่อให้รัก แต่ไม่ได้เกิดมาที่จะเป็นคู่กัน เวลาของคุณมันหมดแล้ว คุณอาจจะเคยอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ เวลาแห่งความสุข เขาเรียกว่าเวลาแห่งความสุขของคุณ มันหมดลงไปแล้ว ถึงเวลาแล้วที่จะต้องตัดใจ เออ คู่ของคุณเป็นคนแบบไหนหรอ เขาน่าจะมีคู่ของเขาอยู่แล้วค่ะ เขาน่าจะเป็นคนที่มีความแตกต่างกับคุณ บางคนเป็นผู้ใหญ่ นิสัยเด็กๆ บางคนเป็นเด็ก นิสัยผู้ใหญ่ก็มี เนื้อคู่คนนี้มันเข้ามานานแล้วอยู่ในชีวิตของคุณ อยู่ในความทรงจำ อยู่ในความรู้สึก อยู่ในความคิด อยู่ในความฝัน มันแตกต่างนะคะ เนื้อคู่ที่คุณจะต้องตัด เขาเรียกว่าเนื้อร้ายมากกว่าไม่ใช่เนื้อคู่ อาจจะต้องตัดความสัมพันธ์ อาจจะต้องเดินออกมาเพื่อไปข้างหน้า จริงๆข้างหน้าคุณมีนะ คุณจะมีคนเข้ามาใหม่ไหมคะคุณอาจจะดีลกับราศีกัน ธาตุดินพฤษภกันมังกร คุณจะมีคนใหม่เข้ามาไหม มันมีคนที่อยู่ในใจคนนี้ คุณไม่ได้ตัดออกจากชีวิตได้ คุณไม่ได้ในความรู้สึกของคุณน่ะ บางทีมันห่างหาย มันไม่ได้ติดต่อสื่อสาร ไม่ได้พูด ไม่ได้คุย แต่ว่า <coughs> คุณอาจจะ คุณอาจจะอยู่คนเดียวได้แบบมีความสุข ถ้าคู่แท้ที่จะมาเป็นการแต่งงานและครอบครัวยังมองไม่เห็น เพราะคุณยังอยู่ในวังวนเดิมๆ ความคิดเดิมๆ คนเดิมๆ ความรักเดิมๆ สังคมเดิมๆ ใจที่ยังฝังใจอยู่กับสิ่งเดิมๆค่ะ ถ้าคุณอยากได้เนื้อคู่ คุณต้องเคลียร์พลังงานที่มันไม่ดี ลืมคนเก่า ลืมหมายถึงก็ไม่ใช่ว่าจะต้องกลับมาแล้วพูดมาคุยกันอีก อะไรที่ไม่จำเป็นก็ไม่จำเป็นต้องคุยอะไรที่จำเป็นต้องคุยคุย แต่บางคนก็ไม่จำเป็นต้องคุยแล้ว ถ้าเราจะลืมใครสักคนกับการที่เรายังคุยกับเขาอยู่เรื่อยๆ ยังเป็นการไปกลับไปกลับไปกลับเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะออกจากสิ่งตรงนี้ได้ เราต้องเคลียร์ของเก่าออกให้หมด ให้ใจเราไม่มีใครเลย เพื่อที่เราจะเริ่มต้นใหม่ มันมี แต่มันยังมาไม่ถึง คุณต้องเคลียร์ตัวเองก่อน ถ้าอยากได้เนื้อคู่ อยากได้คู่แท้ หรือคุณบอกว่าจริงๆแล้วคุณไม่อยากได้หรอกคุณอยู่กับครอบครัวคุณมีความสุข คุณอยู่กับคนที่คุณรักคุณมีความสุข แต่ทุกคนนั่นแหละค่ะ ก็คงอยากได้คนที่รักเป็นของตัวเอง เคลียร์พลังงานเหล่านี้ออกไป แล้วคุณจะมีคนใหม่เข้ามานะจ๊ะ ไฟ อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ at sign A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ